ถามหน้าแววมัน
เอาไปฉี่แล้วโบโบไปฉี่ก่อน ไปเร็ว
โมโหเองมันไม่เอาแล้ว
ไปฉี่ซูโม่ไปฉี่ก่อน จะมาเสร็จขึ้นรถไปเร็ว
ดูดิดูมันตะกุย
ดูจะขึ้นรถอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวน้ำไม่
ซูโม่ไม่เห่า โอ้โอ้ไม่เห่าวัวไม่เห่าวัว เดี๋ยววัวตื่น เดี๋ยววัวเขาตื่น ดูดูดู ศึกมาสองด้าน นั่น